ทั้งหมดที่กำลังจะแก้ไข ไม่ใช่ดื้อด้านแบบไร้สาระไม่ใช่เขาก็ไม่ได้โง่นะ ทีนี้เรามาดูว่า มัน ท่านทั้งหลายจำได้ไหมว่า <coughs> หลายปีมันเนี่ย พอทำสอดบัตรเราเนี่ยเริ่มป่วย เป็น prostate cancer prostate แปลว่าต่อมลูกหมาก ท่านทั้งหลายอาจจะงงคำว่า prostate เนี่ย prostitute prostate prostitute prostitution เนี่ย เป็นคำซึ่งเอามาจากภาษา บาลีเลยแปลว่าการเคลื่อนน้ำกาม การเคลื่อนน้ำกาม prostitute เนี่ยแปลว่าผู้รับการเคลื่อนน้ำกามแปลอย่างนี้นะแปลอย่างนี้จริงๆนะ prostate เนี่ยคือตัวเคลื่อนน้ำกามคือความสามารถในการเคลื่อนน้ำกาม แล้ว prostitution คือการ สมสู่กันคือการเคลื่อนน้ำกามออกจากเครื่องเพศชายไปสู่เครื่องเพศหญิงนี่เราเล่ากันอย่างแบบว่า นี่คือ prostate พอเริ่มเป็นเนี่ยก็ผมจะย่อนะว่า เพื่อนผมเป็นคนที่เช่าเหมาลำมาจากเมืองนอกเพื่อนผมที่เป็นหมอเพื่อนสนิทเลยนะเป็นหมอเช่าเหมาลำมาดูไอ้นี่ดูเสร็จเพื่อนจะกลับ เรียกมาแดกเหล้าให้แม่งหลอกมา4 ปีกว่านะเรื่องนี้4 ปีกว่าเรียกมันมาหลอกบอกให้ไอ้เหี้ยตกลงพ่อมึงอยู่มันบอกตอนนั้นมันบอกว่าครึ่งปีถึงปีไม่น่าเกิน เอาเข้าจริงแม่งปางมา3 ปีกว่าครับเอาเข้าจริงไอ้สอดบัตรอยู่ได้อีก3 ปีมันแน่นอนมันคือสอดบัตร มันคือเบนเฮอร์มันคือสอดบัตร มันเดินทางฉันก็เห็นว่าจากสอดบัตรมาเป็นซูเปอร์แมนแข็งแรงกลายเป็นเบนเฮอร์กลายเป็นอย่างที่ผมเล่ากลายเป็นซอมบี้แฟรงเกนสไตน์มันก็ปรับฐานะเปลี่ยนชื่อ define ตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าการปรับปรุงแต่งเพื่อให้มันมีชีวิตอยู่ต่อแต่ขณะที่มันเริ่มป่วยเมื่อ3 ปีครึ่ง4 ปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นไหมว่ามันไม่ใช่เริ่มป่วยเมื่อ3 ปี3 ปีครึ่ง4 ปีกว่าที่แล้วเนี่ยก็คือมันเข้าขั้นเรียกว่าต้องเรียกหมอมาดูเลยนะแต่ก่อนหน้านั้นมันก็เริ่มไม่ดีไอ้การเริ่มไม่ดีเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีอำมาตย์หญิงกลุ่มหนึ่งคือผู้เป็นนางหนองคือนางหนองหญิงเนี่ย ของไอ้ปาวานเราเนี่ยมันก็ชงเรื่อง ไอ้นางหนองหญิงกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเนี่ยมันชงเรื่องทั้งหมด ว่า ให้เนี่ยโดยพูดเรื่องทั้งหมดคือไอ้พวกเฮียนี่ไม่ได้เรียนหนังสือเลย ไม่มีครบบทไอ้จิตดากรจรุงจิตเกษมสันไอ้พวกนี้ทั้งหมดที่แม่งเป็นนางหนองและพวกหานี่รวยทิพหายกองทุนรัตดาวันของมัน คือทั้งแผงเนี่ยแม่งมีเงินทองมหาศาลที่ดินมหาศาลทั่วทั้งกรุงเทพทั้งประเทศไทยแล้วมีเงินทองอยู่ในแบงก์มีหุ้นดงหุ้นใหญ่อีเลยค่ะคือนางหนองกลุ่มใหญ่ของแม่งทั้งกลุ่ม มัน inspire ขึ้นมาเรื่องหนึ่งน่าคิดผมยังเอาเรื่องนี้มาเล่าไงมัน inspire เรื่องอะไรรู้ไหมท่านทั้งหลาย มันอยู่ไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งมันชอบคิดว่าตัวเองเป็นเทวดา มันก็ inspire ขึ้นมาว่า อภินิหารน่ะ เขาเรียก divinity อ่ะที่หลานดุ๊กก็บอกว่ามันจะมี divinity intervention หรือเปล่าคือการแทรกแซงของอภินิหารเนี่ยมันคิดเนี่ย มัน inspire ทั้งหมดขึ้นมาทั้งกลุ่มเลยว่า supposition suppose ว่าไอ้ปลาวาฬคือสุริโยไทยกลับชาติมาเกิด มันคิดของมันเองนะ ท่านใครฟังบรรพตไปคลิปต้นๆนะประมาณสัก10คลิปแรกผมจะมีเรื่องสุริโยไทยมาเล่าให้ฟัง อ่านบทความของคณะบดีคนมหาวิทยาลัยดังในประเทศไทย เขาเขียนเป็นบทความสั้นๆผมมาอ่าน ถึงการต่อสู้ระหว่างพระเจ้าตะเบงชเวตีกับไทย แล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนผมว่าเอาเรื่องสุริโยไทยมาวันนี้ผมจะเล่าเรื่องนั้นให้ฟังสั้นๆแต่มันเล่าได้ดีมากกว่านั้น ท่านทั้งหลายลองคิดว่า <coughs> เดี๋ยวมันจะมาจอยกับเรื่องที่ผมเล่า เรื่องที่หนึ่งเนี่ย เมนเดสปินโตเนี่ยชาวโปรตุเกส ต้องรู้กันก่อนนะว่าพม่านี่ก๊อปปี้โปรตุเกสทุกอย่างนะ ท่านเข้าไปในพม่าท่านไปดูได้เลยท่านไปอ่านประวัติศาสตร์พม่าจากเมืองนอกนะกษัตริย์พม่านะกษัตริย์พม่านะ แดกทุกอย่างของโปรตุเกสบอกวายก็วายโปรตุเกส กะลีโสเพณียังต้อง import มาจากโปรตุเกสมาให้กษัตริย์พม่าเอา มาเป็นโรคจิตมันเชื่อโปรตุเกสทุกอย่างไม่รู้เพราะอะไร ไอ้เมเดสปินโตเป็นชาวโปรตุเกสเอาลากเข้ามาเป็นนายทหาร ที่จะมาตีไทยกรุงศรีอยุธยาสเปน เอาทหารรับจ้างพวก mercenary เนี่ยทหารรับจ้าง mercenary คือทหารรับจ้างของแอฟริกาเนี่ยเต็ม ไปหมดเลยถูกมากพวกนี้มาถูกแล้วพวกนี้ ไม่กลัวตายอยากได้ตังค์แต่ลืมชีวิตอยากได้ตังค์แต่ลืมชีวิตแล้วแม่งไม่มีศาสนา สั่งได้มาเป็นหมื่น เกณฑ์ไพร่พลมา800,000ช้าง 5,000 ม้า 70,000 ม้า 70,000 ควายแรดควายกับแรดเนี่ยประมาณ 3,000 รวมกับไพร่พลเนี่ย800,000 คนตีกรุงศรีอยุธยาเพื่อให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยทำเป็นอู่ข้าวอู่นาเพราะพม่าเป็นชาตินักรบชอบบุกรุกชอบโจมตีชาติอื่นจะบุกไปตีจีนที่ผมเคยเล่าเรื่องที่อาซาอุนกี้รบกับจีน อาซาอุนกี้ 40,000 จีน 100,000 รบแพ้อาซาอุนกี้ ที่บอกว่าอาซาอุนกี้เป็นนักรบที่เป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดของโลกนี่อังกฤษมันเขียนยกย่องนะ อาแซอุนกี้เป็นนักรบแม่ทัพที่เก่งที่สุดของโลกอายุ70 กว่า อาแซอุนกี้ไม่เคยมาเมืองไทยเลยประวัติศาสตร์ส้นตีนที่เขียนมานี่เหี้ยหมด ก็เรื่องตะเบงชเวตี้จะเล่าวันนี้ให้ฟัง ยกทัพมา800,000 ปรากฏไทยเนี่ยมันสู้ไม่ได้ไทยไม่กล้าออกจากกรุงศรีออกไปตายหมดนะครับ ไทยนะครับผมจะบอกให้ไทยมีทหารจริงๆเนี่ย ทั้งทหารและพวกต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยทั้งประเทศไปลากกันมาหมดมีแค่300,000มันมา800,000เนี่ย ไอ้ช้างมาวัวควายไม่ต้องพูดถึงเราเทียบมันไม่ได้เลย เราเทียบมันไม่ได้เราฝึกช้างมีมากไม่ได้ไอ้คำว่าสวยท่านเห็นว่าคำว่าส่งสวยสวยนี่คือคนคุมช้างเนี่ย คำโบราณคำว่าสวยคนคุมช้างสมัยก่อนเรียกว่าส่งสวยคือส่งคนคุมช้างไปคือส่งคนคุมช้างหมายถึงเอาช้างไปด้วยนะเอาช้างไปด้วยสมัยโบราณเป็นพันปี เพราะว่าพวกเราในบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอารยธรรมการรบพุ่งของพระเจ้าอโศกมหาราชหมดเลยนะ มันถึงมีจตุรงคบาทจตุรงคบาทเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าไปเป็นเรื่องๆมาถ้ามาไทยไม่กล้าออกนี่ออกมาลูกเขยคือออกยาพิษณุโลก ก็คือพ่อพระนเรศวระนี่แหละนี่พระนเรศวรเรานี่แหละ ปรากฏว่าอยู่ในนี้ใช้อะไรใช้ทหารหมู่พวกเห่าพวกเห่าคือพวกทางอีสานใต้ แต่อีสานเหนือคือเนี่ยแถวพวกจังหวัดเลยหนองคายแถวเนี่ยคนแถวนี้เพชรบูรณ์แถวนี้คนแถวนี้เป็นคนที่กล้าหาญมาก เขาเรียกพวกเห่าสมัยก่อนหลายร้อยปีก่อนเลยเรียกพวกเห่ามันถึงมีคำว่าหมู่เห่าไงพวกเราหมู่เห่าคือพวกเห่าพวกนี้ตัวเล็ก แต่ว่าไว แล้วก็ปรากฏว่าเขาใช้วิธีการรบแบบว่า แผนล่อช้างป่าคือเวลาเราจะจับช้างเผือกเนี่ยเราจะล่อโขลงช้างทั้งโขลงตีให้มันแตกกระจายหมดแล้วไอ้ช้างเผือกมันอยู่กลุ่มไหนมันจะเหลือกลุ่มน้อยก็ไปจับมันจะจับง่ายก็แบบเดียวกัน พม่าไม่เข้าใจภูมิศาสตร์ชัยภูมิเราการต่อสู้ถูกเราตีจนกระทั่งสลายหมด แล้วทหารมันทั้งทหารทั้งพวกแอฟริกานี่ เข้ามาโดนในหมู่เฮาแค่ 2-3 พันคนล่อตายเป็นหมื่นแม่งฆ่าตายเป็นหมื่น ฆ่าทหารพม่ากับทหารพวกแอฟริกาพวกสเปนเนี่ยตายเป็นหมื่น มันก็ตีแบบเราสู้แบบกองโจรเพราะเราไม่มีปัญญาสู้มันจริงๆปะทะแบบจริงตรงๆไม่ได้เราสู้มันไม่ได้เราก็สู้แบบกองโจรมันก็มาตีเรามันก็ตีกันไปตีกันปรากฏว่าก็มีการรบพุ่งกันหลายครั้งนะ รบไปรบมาปรากฏพระเจ้าตะเบงชเวจี้ลิ้นดำเนี่ยบาดเจ็บ <coughs> บาดเจ็บโดนธนู ไปรักษาอยู่หลายเดือนพม่าเวลามารบนี่เอาผู้หญิงมาด้วยนะกษัตริย์ก็เอาผู้หญิงมาด้วยนะ เป็นธรรมชาติก็นะเขาเอามานอนด้วยนะเอามาเป็นหลายสิบเลยนะเอามาเป็นโอ้โหเป็นฝูงเลยแล้วก็มีจวนแล้วพม่าก็เอา รบไปเอาไปรบไปเอากันไปนะพม่าเนี่ย เสร็จแล้วพอโดนธนูก็พักหลายเดือนความที่พักหลายเดือนหายธนูเพื่อมารบใหม่มันตั้งค่ายเสบียงเริ่มหมดสิ่งที่พลาดที่สุดก็คือ timing ของมรสุม เราเรียกว่าพญานาคแห่งธรรมชาติ พญานาคแห่งธรรมชาติเนี่ยพอถึงเดือนน้ำหลากลงมาเนี่ยมันสู้ไม่ได้เพราะว่า มันโดนท่วมตายหมดอะ ปรากฏมันก็ต้องเร่งไงเวลามันจูนตัวมันเร่งพอเวลาเร่งรบมาทำไงมันก็รบมาหลายครั้งจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยครั้งที่9เอาหอรบแบบกรีกเพราะมันสร้างหอรบมันไม่ได้เคลื่อนย้ายหอรบมานะมันมาสร้างหอรบแบบกรีกในสนามรบเนี่ยมันเคลื่อนย้ายไม่ได้หอรบ เพราะว่ามันไม่ใช่รถไอ้ four wheel drive เนี่ยไม่ได้วิ่งตามโคลนตามมันมาสร้างกว่ามันจะสร้างหอรบเสร็จมันรบครั้งที่9มันบุกเข้ามา หอรบครั้งที่9ที่บุกเข้ามาเนี่ยเข้าสู่หน้ามรสุม เพราะหอรบจริงๆเนี่ยมันต้องรบก่อนหน้ามรสุมแต่ว่าความที่มันเจ็บไงกษัตริย์ตะเบงชเวตี้เนี่ยมันเจ็บหอรบสร้างเสร็จมาบุกโจมตีกรุงศรีอยุธยาใช้หอรบใช้แรดควายช้างลากนะฮะ ข้างบนนี่มีทั้งปืนใหญ่มีทั้ง ไฟนะ มีทั้งลูกไฟมีอะไรครบหมดเลย พอเข้ามาประชิดปีทั้งหมด12หอ12หอมันประชิดเข้ามา ประตูกรุงศรีอยุธยาอยู่ไม่ได้แล้วเพราะมึงต้องขน คนออกไปตะลุมบอลเดี๋ยวมันมึงอยู่ไม่ได้อะมึงไม่รบกับมันไม่ได้มึงต้องเปิดประตูเมืองออกไปรบกับมัน ตอนนี้เปิดประตูออกไปรบมันเราก็มีช้างมีม้ามีไพร่พลออกไปเนี่ยด้วยทีนี้การเปิดประตูเมืองเนี่ยไม่ใช่เปิดทีเดียวละอ้าแล้วก็ปล่อยไปไม่ได้นะต้องเปิดทีออกไปกลุ่มนึงเปิดอีกทีออกไปกลุ่มเป็นชุดๆไม่ชนกันเองด้วย ออกไปเปิดประตูเมืองเปิดตั้งแต่ตอนเย็นตอนเย็นที่ 5-6 โมง 4-5-6 โมงเย็นเนี่ยตอนพระอาทิตย์เริ่มตกเนี่ยเริ่มเปิดประตูเมืองเพราะไม่กล้าเปิดก่อนหน้านั้นไอ้พวกนั้นก็ไม่กล้า เข้าบุกเข้ายึดต่อนะเพราะว่าฟ้ามันสว่าง พอ ตกเย็นไอ้พวกนี้ก็ลุย12หอลุย เกิดพายุฟ้าใหม่พายุรุนแรงมากมีทั้งลมทั้งแรงอันนี้ถือว่าเป็นเทวดาฟ้าดินช่วยนะพัด ไอ้ไฟเนี่ยพัดไปพัดมาแทนที่ไฟจะมาเทเข้าไปในกรุงศรีกับไฟกับติดตัวหอรบซึ่งทำด้วยไม้ติดหอรบหอรบนี่ 4-5 รบพอหอรบหอหนึ่งล้มปุ๊บแม่งทับทั้งคนพม่าทับทั้งช้างพม่าม้าพม่าควายพม่าแรดพม่าแล้วทับหอรบต่อไปด้วยมันติดกันมันอยู่ใกล้กันมันปะและไอ้น้ำมันที่มันเทลงมาจากหอรบมันก็เลยจุดติดกันไปด้วยไปที่ไอ้ส่วนที่มันใกล้ประตูเมืองมันก็ เข้าไปเฮโลตะลุมบอลกัน ออกมาครั้งแรกเนี่ยออกมา 30,000 ไทยเนี่ยไอ้ทหารออกมา 30,000 รวมช้างรวมม้าเรื่องตะลุมบอลกันแบบชนิดว่าเละเทะหมดจะไม่รู้อะไรหรอกเสียงหอรบที่ล้มเสียงไฟเสียงลมพายุเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเสียงม้าร้องช้างร้อง ควายร้องแรดร้องคนร้อง <coughs> เต็มไปหมด โดยหน้าหอรบมันล้มจนเกือบหมดแล้วแหละทหารมันดูแล้วพม่ามันดูแล้วบอกกูไม่ไหวแล้วพม่าบอกเฮ้ยถอยพม่าก็ถอยกลับไปหมดเลยถอยกลับไปหมดไอ้เราก็ปิดประตูขณะที่เราเปิดประตูออกมาที่ 5-6 พัน 5-6 พันเปิดที 5-6 พันแล้วปิดเปิดที่ 5-6 พันปรากฏเอาเข้าจริงแม่งออกมา 80,000 ออกทหารไทยใช้คนออกมา 80,000 ท่านทั้งหลายรู้ไหมว่าที่เมนเดสปินโตบันทึกไว้เนี่ยตายเกลี้ยงนะ ตายเกลี้ยงในเวลากี่ชั่วโมงท่านรู้ป่ะ 5-6 โมงเย็นเปิดประตูออกมาทหารสองฝ่ายรบกันนะ พอปิดประตูจนมันถอยประมาณเกือบเที่ยงคืนเนี่ยทหารเราตาย 80,000 บาดเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่ ที่ลากกันเข้าไปอยู่ข้างใน เมนเดสปินโตเขียนว่านี่คือลักษณะการเลือดนองท้องช้างคืออย่างนี้ คือตายของเรา 80,000 ของมันมากกว่าเราเพราะอะไรจบสิ้นสุดที่ตั้งค่ายกันเรียบร้อยพม่าถอยทัพกลับพม่ายกคนมา 800,000 ตายไป 400,000 ตายไป 400,000 บาดเจ็บเป็นแสน ครึ่งหนึ่งนะครับ พม่าถอยไปแล้วเนี่ย ดูแล้วรบไม่ได้ถ้ารบต่อไปนะเพราะว่าพายุฝนฟ้าที่มานี่แรงมากถ้ามาอีกรอบเนี่ยพม่าตายเกลี้ยงหมดเพราะอะไรน้ำหลากมาด้วยพร้อมกันทีเดียว กองทัพพม่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ทำไง สั่ง ไอ้ทำไอ้หอปืนใหญ่รอบพระนครกรุงศรีอยุธยาปล่อยข่าวมาว่าจะยิงกรุงศรีอยุธยาทุกที่กรุงศรีอยุธยาใจเสียแล้วเพราะว่าทหารตายเกลี้ยงเกือบมีทหารไพร่พลเนี่ยประมาณ รวมๆแล้ว 300,000 ตายไปเป็นบาดเจ็บตาย 8-9 หมื่นบาดเจ็บผมว่าต้องมีเป็นแสน มันแทบจะไม่เหลือแล้วใจคอไม่ดีพม่ามันมาก็รู้ดิว่าพม่ามา 800,000 มากกว่าตั้งเกือบ3 เท่าเตรียมระดมยิงปืนใหญ่ ก็ รอดูปรากฏรุ่งสางวันรุ่งขึ้น ควันไฟเต็มไปหมดพม่าปล่อยควันไฟก็สายหน่อยก็มามีคนการข่าวบอกว่า พม่า ยกทัพกลับเพราะว่าเกิดการกบฏในหงสาวดี พระเจ้าตะเบงชเวตี้ลิ้นดำเลยยกทัพกลับ <coughs> ในความเป็นจริงเนี่ย ที่ทำอย่างนี้เนี่ยหนึ่งการเสียหมา ก็ระบบกษัตริย์เนี่ยจะไม่ทำอะไรเพื่อความเสียหมาเพราะฉะนั้นต้องสร้างข่าวลวงว่ามีกบฏเกิดขึ้นในหงสาวดีเลยยกทัพกลับ เรื่องที่สองเนี่ยต้องปล่อยควันไฟเรื่องรีบยกทัพกลับเพราะว่าถ้าไม่นะถ้าประเทศไทยเนี่ยถ้ากองทัพกรุงศรีอยุธยาส่งไพร่พลเข้าไปตีตลบหลังเนี่ยก็จะแย่งปล้นสะดมเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ช้างม้าวัวควายเพราะสมัยก่อนถือเป็น asset ถือเป็นสินทรัพย์ ทั้งหมดที่พวงที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือการบันทึกของเมนเดสปินโตนักรบชาวโปรตุเกสทหารรับจ้างที่มารบสมัยตะเบงชเวตี้แล้วหนังสือเล่มนี้หลุดพ้นอยู่ในโปรตุเกสจนกระทั่ง